สวัสดีครับ อยู่กับรายการ BGK Casting นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Garry's Mod Map ผีนะฮะ เอ้ย ตีทำไมวะ โอ้เออ
นี่
เออ เปิดมาไม่ก็เอาแล้ว
ก็สำหรับแบบ
จบกินจบกินจบ
ก็สำหรับแบบนี้นะฮะ ก็เป็นแบบผีนะ
นะฮะ
ก็รู้ๆกันอยู่นะฮะมีมีเมนแตกอยู่แถวนี้นะฮะ
ครับ
ไม่เปิดไฟเลย
ไม่ใช่ละฮะ
เปิดไฟให้แล้วอ่ะเปิดไฟลางๆ
มันเห็นมันเห็นเราแต่เราไม่เห็นมัน
โอ้ยแหลก แหลก
มาฮะ
ไป เบสไปแก้ปริศนาดิ
โสเมพนะฮะ
เฮ้ย เราจะไม่อยู่หลังเว้ย
สองนะฮะก็คือการเออเดี๋ยวปิดก่อน
เราจะมีรหัส นี่นะจะมีรหัส
สองก็คือรหัสของห้องสองนั่นเองนะฮะ แล้วห้องสองก็คือ E นั่นเองนะฮะ
นั่นไงรหัสอยู่ตรงนั้นนะ
จัดการเลยเพื่อน
E เลย หกก็คือ H นั่นเอง
เราถ่ายให้เฉยๆนะพวกนายอยู่ตรงนั้นไปแหละ
แล้วสี่หนึ่ง หนึ่งคือ A A A
สี่คือ ห้องสี่สี่ คือห้องสี่ก็คือ
A A
Y
วันนี้มาวันนี้มากันครบ
Y แล้วก็ A
Y แล้วก็ A
แก๊งเลยนะ
Y แล้วก็
ตรงต่อไปมึงต้องไปนะ
A ไปฮะ
เปิดประตูแล้วมึงไปเลยปล่อยให้ไกด์ไปปล่อยให้ไกด์ไปเด้
มันน่ากลัวป่ะ
เดี๋ยวจะมี monster มานะครับหน้าจอจะสั่นๆหน่อยต้องถอดอันนี้ออก
เฮ้ย
เดี๋ยวจะมี monster มาเดี๋ยวมันจะสั่น ผมกด E แล้วเมื่อกี้เนี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ระวังนะไกด์
เฮ้ย อะไรไม่เอา
มันมาตรงนั้น
เฮ้ย ไหน ไหน
ระวัง
ไหน ว้าย โอ้
เคยไกด์ผ่านท่อไปเลยไกด์ผ่านท่อไปเลย
ขอโทษ
อ่ะไปเลยฮะ
ท่อนี้
โอเค
<laughs> ใครแม่งคิด เดี๋ยวกูเป็นคนที่สองเอง
เด็ด
โอ้ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาใช่ป่ะ เอา
ไอ้ตรงไปตรงไปไกด์ตรงไป
ไม่ไม่ตรงไปเลยตรงไปเลย
เราตีไม่ได้นะโอ๊ย เออ เออที่นี่ที่ไหน
<laughs> ใครแม่งคิดอ่ะ
โอ้ โอ้
มา
นี่กูนำนี่
แต่
เราต้องตรงเนี้ยคือทางทางดักพาย
กูนำ
กูจะตายไหมเนี่ย
ตรงนี้คือทาง
เปิดประตูด้วย
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวจะมี เดี๋ยวจะมีแมลงอยู่ตรงนี้ มันไม่เรียกว่าแมลงมันเรียกว่าซอมบี้ดิ
ไปแล้วตรงนี้ล็อก
ผมเปลี่ยนอาวุธไม่ได้นะฮะ แล้วก็ตีไม่ได้ มันมีปัญหาอะไรไม่รู้
อะไกด์อ่ะเดี๋ยวไปรักษาโรคอ่ะไกด์
<laughs> ปาเราต้องไปตรงนี้
เก็บยังไง
เดี๋ยวกูไปก่อนเดี๋ยวกูตาตานี้กูไป
อ่า เราคนที่สองเอง
เฮ้ยไกด์เอายาไปด้วยดิ
อ่ะได้เลย
มันเก็บยังไงอะ
เดี๋ยวเราจะต้องเผชิญหน้ากับซอมบี้
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยโดนตัวอะไรวะ
เออ
ได้กุญแจมาแล้ว ไกด์
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย มันวิ่งมาจากไหนอ่ะ เฮ้ย อ้า
จัดการเลยเพื่อน
โอ้ เออเอาบ่
นี่นะคุณกาน่าไฟกับ ไฟกับไอ
เออ
ไอตัวนี้อยู่ฮะผมอัดเฉยๆนะฮะผมตีอะไรไม่ได้นะฮะ
แล้วก็เป็นคนนำด้วยขอเลือด
มันเป็นอะไรไม่รู้นะ โคตรเซ็งเลย
เลือดหมดแล้ว
ไปเลยฮะ
ไปกลับกลับกลับ
ฮะกลับฮะ
เพลงนี้ก็บิ้ว
เบสนำเบสนำก่อนก่อนเบสนำ
เพลงนี้ก็บิ้วจริงๆเลย
กลับกลับฮะกลับ แล้วบ้านเราอยู่ไหนโอเค เราต้องไปทางไหนนะ
กาน่าเราไม่อยากอยู่หลัง
ไปประตูนี้ ปิดประตูด้วย
เราต้อง
ปิดประตูเข้า
เราต้องไปทางไหน
นั่นแหละประตูนั่นนะเบสไปเลย เบสแล้วก็พอตรงไปเข้าประตูไกด์นำ
อ๋อตรงนี้ไม่มีอะไรหรอก
ไกด์นำไกด์นำ ไกด์นำ
อะ อะไรอีกอะ
เข้าไปเข้าไป
ไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ
<laughs> เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟเออ
ตรงนี้ใครนำวะ
เมื่อกี้อะไรอะ
รถไฟ
ใครนำตรงนี้
กูชอบรถไฟ
ตรงนี้ใครนำ
ใครอยู่หน้าใครอยู่หน้านำ
ไปเลย
<laughs> ไปเลยไปเราไม่ไปเออดีมากโอ้ผู้การฮะ
มาเราเปิดคนละประตูมั้ง
เฮ้ยข้างในมันมีอะไร เฮ้ยทำไมให้เราอยู่คนเดียววะ
โอ้ตกใจเลยหน้าจอดับทีนี้เดี๋ยวนะ
<laughs> เฮ้ย ใครหัวเราะแถวนี้
เฮ้ยข้างในมีของเฮ้ย
กันนะเราตามกันอะ
ข้างในมีของ
เก็บยังไงอะกดเก็บยังไงอะ
ไหนมึงไป เฮ้ย
มา
เข้าไปไอ้เลื่อนรถอ่ะ
เออเลื่อนรถ
ไปไปไป
แล้วมึงเอาอะไรไปอ่ะ
กูเอาชุดสูท
เออเออ
เฮ้ยประตูนี้มันต้องมีอะไรทุกอย่าง
กันน่าจัดเลย
มันคืออะไรฮะ
อุ้ยมีบูชายันด้วย
โอ้โห เฮ้ยสัญลักษณ์แบบนี้
<laughs> ได้ตายกันแน่
มาสามสองเข้าพร้อมกันนะ
มา
ประตูไหนนั่นน่ะนะ
ทางไหน
ประตูนี้ต้องเข้าไปเก็บของ
มา
หนึ่ง
สอง
สาม
ดู
ไป
ไอ้เหี้ย เสียงคุย
ออกมาออกมาออกมาก่อน
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนโอ้ยเราตีไม่ได้
อุ้ย เลื่อนเหลือหนึ่งเลื่อนเหลือหนึ่งเลื่อนเหลือยี่สิบหก
ไอ้เหี้ยเลื่อนเลยมึงอ้า
เราตีไม่ได้เลื่อนร้อยเนี่ยเราตีไม่ได้
มันเป็นตัวล่อไง
โคตร โคตรอนาถเลย
โอ้คุณนำคนแรกโคตรตกใจเลยกูโกง
สวัสดีครับ
มันจะมีเสียงหาแม่มึงเหรอ
อ้า
นะฮะดูอาการต่อสู้ระหว่างคนกับไอ้แมงมุม
ตรงนี้ไม่ต้องเข้าไปแล้วปิดประตู
<laughs>
มันปิดได้ปะเถอะ
เนี่ยได้ละ
โอ้
โอเคไปด้านนี้บ้างฮะ
หน้าจอสาย
นะเราเมื่อกี้นี้กูนำแล้ว
ตรงนี้มันมีกระสุน
เบสนำป่ะนี้กูนำ
<laughs> อ้าว
ตรงนี้ไม่มีอะไรตรงนี้ไม่มีอะไรแต่ตรงนี้มี
ไกด์เข้าไป
ฮะ
เนี่ยดูดิมีคนตาย
ไกด์เข้าไป ศพมันอาจจะสะดุ้งขึ้นมา
มึงอย่าปล่อยมันอยู่คนเดียว
เฮ้ยมันไม่มีอะไรวะ
ไปตรงตาสัญลักษณ์นั่นดิ มึงมีอะไรบ้างกดอีเฮ้ยต้องปิด
ไม่มีอ้าว ปิดหาแมว <laughs> ไม่มีอะไรอ่ะ อ้าว
เขาบอกว่าห้ามสูบบุหรี่
เปิด เปิดไอ้สัสเปิด
กดอี
เอ้ย
จะกด
เปิด
กดอี
โอเคครับขอบคุณครับ
เออ จะทิ้งมันไว้ทำไมอ่ะ เขาบอกห้ามสูบบุหรี่
ไหน อ๋อนี่ไง no smoking
แล้วอันนี้คือ
เบสนำบ้างดิ เบสไม่นำไปที่เลย
กลัวอะไรกันวะนี่ดู นี่ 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 อ้าวปิดหาแมวเหรอเอากลัว โอ้ยโอ้ย
ไปไปเข้าไป
อ้าวเฮ้ย
เร็วดิ
กดไปโดนแล้ววะ
เร็วดิกูเข้าไม่ได้
โอเคครับ อ้าว
มึงอยู่ด้านนอกไปคนเดียวนะ
<laughs> เวลากดเปิดประตูกดอะไรอะ
ไปด้วย
เฮ้ยตรงนี้มีรหัส
รหัส ไว้
เฮ้ยนั่นไง
รหัส
ด้านหลังมีอะไรวะ
นั่นไง ฟีดมีคืออะไรฮะ
ฟิตมีคือให้อาหารฉันหน่อย
กูไม่ให้
ให้ไปเลยตัว
<laughs>
ปิดประตูด้วย เปิดประตูนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรหัวมันจะถัง ไปกันหน้าจัด
เฮ้ยทำไมห้องนี้มันน่ากลัว
กันหน้าเข้าไปก่อนเลยมันมืดเว้ยน่ากลัว
อุ้ยแล้วเหรอเดี๋ยวปิดไฟเข้าไปเลย
เราเป็นตากล้องเว้ย
ปิดไฟเข้าไปนะ
ปิดไฟเหรอ
เอานะ
ปิดไฟเหรอ
ปิดไฟอะไรปิดไฟบ้านเหรอ
ปิดไฟ ปิดไฟปิดไฟแล้ว
จะดีเหรอ
กูมองไม่เห็น
ปิดปิดเลย
กูก็มองไม่เห็น
ซอมบี้โผล่มาขึ้นมาทำไง
เดี๋ยวกูเปิดเอง
ก็ไม่เห็นอะไรอ่ะ
กูเป็นคนทายกูเปิดเองอ่ะมึงเข้าไปกูไม่เข้า
เอาจริงเหรอ
เอาที่มึง
ไปดิ
อ่ะ
กูเข้าเลยหันหลังเข้าเลย
เดี๋ยวกูหันหน้าให้
เฮ้ย
หันหลัง
อะไรวะ
เข้ามาใคร
เฮ้ยกดเปิดประตูกดอะไรอ่ะ
เร็วเข้าเข้าไปต่อ
เมื่อกี้นี้เห็นแสงสี
โอ๊ยโอ๊ยติดติด เปิดประตูกดอะไรอ่ะ
แสงสีแดงๆเมื่อกี้เนี้ย
เมื่อกี้มีมอนมอนปึ้งขึ้นมา
เมื่อกี้นี้โชคดีที่กูอยู่
เฮ้ยยังไงอะไรอ่ะ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งรหัสรหัสเจ็ดหนึ่งเราต้องไปอีกห้องนึง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเอาอะไรกดก่อนเลย
เดี๋ยวเราต้องไปห้องนี้
มากูกดเอง
กดเปิดประตูกดอะไรอ่ะ
กด E
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองครั้งใช่ปะ
เฮ้ยไม่มีอะไรเฮ้ยศูนย์สาม ใช่ไหม
มันต้องมีบอกรหัสอยู่
ศูนย์สามศูนย์สาม
เจ็ดหนึ่งศูนย์สาม
อย่างกับโจรจะปล้นแบงค์ไอ้สัส
<laughs> ดูดินะ
เฮ้ย นี่มันโจรปล้นแบงค์
ไม่ได้อะ
ไม่ได้อะ
ไหนต้องศูนย์สามเจ็ดศูนย์อะ ออกไปดิ
เมื่อกี้มันเจ็ดหนึ่งเจ็ดไม่ใช่เหรอ
ศูนย์ สาม เจ็ด เอาเชียผิด
อ่ะไกด์เรามานั่งดูหนังรอดู
ศูนย์
อ่ะนั่งนั่ง
สาม เจ็ด
ดูคุณเบสเขาพยายาม
หนังหนังเขากำลังปล้นแล้ว
เฮ้ย
ไม่ปล้นปล้นแบงค์
เฮ้ยมันต้องมี
เจ็ดหนึ่งหรือหนึ่งเจ็ดมาเมื่อกี้นี้
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ด
เจ็ด
หนึ่งเจ็ดอ่ะ
เออเข้าไปดูดิ มันติดอะไรวะเนี่ย
เจ็ดเจ็ดเก้า มันมีขีดนิดนึง เจ็ดหนึ่งจุดว่ะเจ็ดหนึ่งจุดมีจุดป่ะ ไม่มีหรือเจ็ดหรือเจ็ดเจ็ดมันมีขีดนิดนึง
เจ็ดหนึ่งศูนย์สามป่ะ เสียงหัวเราะ ตอนนี้ขนลุกเลยเปิดแอร์อยู่
เดี๋ยว ขออีกครั้งหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ศูนย์สาม
สาม ศูนย์ โอ้ย ลองศูนย์สามดิ
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะ
เอามีเลือดด้วย คงเชื่ออะไรมีเลือดวะ
ไหนวะ อ่ะกูลองบ้างดิ
จะได้ไปไหมเพื่อน
เฮ้ย ปิดปิดประตูให้เขาด้วยดิเปลืองค่าเปลืองไฟเปลืองไฟ
<laughs> ฟาดแม่งเลย
เออเปลืองไฟ
ทำไมกด E แล้วไม่เห็นเปิดประตูเลยวะ
ไฟ เร็วๆเลยฮะขาผมสั่นไปหมดแล้วครับ มันต้องมีเงี้ยงำดิฮะ
<laughs> เออมันต้องมีเงื่อนงำแน่ๆเลยเอ้ยเงื่อนงำ
ไอ้สีฟ้านั่นคืออะไร เฮ้ยไอ้ตรงนั้นเรายังเข้าไม่เสร็จเลยเนี่ยลองเข้าไปใหม่ไหม
ไอห้องศูนย์สามอะนะ
เออ
ไปเบสเรามาเป็นเพื่อนเบส
ไม่ได้ว่ะ
เอา
โอ้ศูนย์สามก็ไม่ไปละ
นำ นำเดี๋ยวตากล้องตาม เฮ้ยตรงนี้มันมันมันมีประตูป่าวะเบสเบสเนี่ย
เออว่ะ
เออ เปิดดิเออ มีประตูเฮ้ยกาหน้ามานี่ก่อนเลยมึงมานี่
กูยังคุยกับเพื่อนอยู่
คุ้นไหมคุ้นคุ้น
โอ
เนี่ย
้
เข้าไปดิ เข้าไปดิ
เอาจริงเหรอ
เอาจริง
ทำไม เด็กทีแรกเขาต้องเข้า
เข้าเลยอะ ปิดทำไมวะ
ไป ไม่กูดังว่ะเดี๋ยว เปิดไปดี
ต้องรอเธออีกนานไหม
โอเค
เอาจริงเหรอ
กลัวอะไรกันหน้าลบ กันหน้าลบ เราจะพุ่งเข้าไป
ไปเลยไปเลย
อ้า เออไม่มีเฮียอะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปเอ้ยปอดปอด เฮ้ย ตัวอะไรวะ
ไอ้
เฮ้ย
เออไปไปเร็ว
ตรงด้านล่างยังไม่มีอะไรแต่ว่า
มันมี มันมีคนสีดำใช่ป่ะ
ไอ้ตรงเออเออไอ้ตัวมันเหมือนปู เอ้ย เข้าไปดินั่นน่ะนั่นน่ะ
ว่าต้องมีซอมบี้โผล่
เอา เฮ้ยมันหายไปแล้วอ่ะมันหายไปแล้วอ่ะ
มาเร็วดิ เนี่ยดูดิกล่องยาเต็มเลย
โอ้ โอ้ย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 
โอ้ใจ
กันหน้าหลังเอ้ยเบสหลังเข้าหลังเข้า
ขอเลือดเลือด เออ
ปะ เราต้องเอาของยังชีพไปด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวดิสำรวจก่อนว่ามีอะไร มีกระสุนด้วย
กูต้องเอาของยังชีพไปด้วย
เฮ้ยตรงนู้นมีอะไร เจ๊ะ
อุดทางไว้อุดทางอุดทาง
เฮ้ยมันต้องมีอะไรดีนะ
เออมันอาจจะมีรหัสมอสก็ได้ ลองไหม
อาจจะมีกุญแจก็แหละ
เออเข้าไปเลยกันนะเมื่อกี้เราเข้าไปแล้วนะเว้ย
กูอีกแล้วเหรอ
แต่กูจะไปตรงนู้น
เออนั่นแหละ กล้าๆหน่อยเพื่อน
ห้องต่อไปเบส
เฮ้ยมันยังมีอีก
โอ้กาหน้าแม่เข้าห้องง่ายว่ะ
ก็ได้
เออ
ก็ได้
ตาหน้าไปตรงนู้นก่อนนะ
<laughs>
ห้องนี้มันดูหลอนเนาะเหมือนมีขาคนเลย
ไม่มีอะไร เอ้ย เอ้ย โอ้
เป็นไร
โอ้หน้าผี
ไหน
แล้ว
กูไปยืนบนอะไรเนี่ยแหละ
แก๊งคอนโด
ไกด์มึงอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ อยู่นี่
อ้าว
ไปแล้วออกออกออก
โอ้
อะ
เอาของยังชีพไปด้วย
เฮ้ยตัวอะไรวิ่งผ่าน
กูโดนหลอกตลอดเลยแม่
จะมีอะไร ต่อไป
กูโดนไปเมื่อกี้เนี่ย
อันเบสไปอีกแล้ว
โคตรตกใจเลย
แม่งผ่านหน้ากูเลย
เมื่อกี้โดนหลอกอีกแล้ว
กูอาบน้ำอยู่
ทุกคนส่องไฟไปที่เบส
ตานะไอ้ไกด์มึงโดนอะไรวะ
ไม่รู้ว่าอยู่ดีมันมีภาพผีเด้งขึ้นมา
ตากล้องตากล้องตากล้องต้องไปตากล้องต้องไป
เฮ้ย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  อะไรเนี่ยนี่อะไร
ไอ้บี้บี้เดอะสตาร์ให้เซ็นหน่อยอ้าว
ซอมบี้
อายุ
ตามคุณเบสไป
สองห้าอะไรคือสองห้า
ก็รหัสไงจำไว้
สองห้าคือเลขครับ
โอ้
ไปไปไปขึ้นขึ้นขึ้น
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองห้าป่ะ
เจ็ดหนึ่งศูนย์สามสองห้า
เจ็ดหนึ่งศูนย์สามสองห้า
เฮ้ยหรือเจ็ดหนึ่งอะไรวะเดี๋ยวดูว่า เจ็ดหนึ่งอะไร
เจ็ดหนึ่งศูนย์สามสองห้า
เจ็ดหนึ่งศูนย์สามสองห้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สาม สองห้า
เอ้า
มันไม่ได้วะ
เกิดอะไรขึ้นวะ
ไปลองนั่งดิ หนึ่ง
ตรงนี้คือ ระวังไฟฟ้าแรง
เฮ้ยโอ้โหยิงกูหาแม่มึงเหรอ
โทษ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  โทษโทษเลือดลดนิดเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยิงเครื่องพังเลย หรือว่าเดี๋ยวศูนย์ สาม
มันอาจจะไม่เรียงกันก็ได้
สอง ห้า
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่งดี
เจ็ดหนึ่ง
เอาละ
เออ
ศูนย์ สาม สองห้า เจ็ด หนึ่ง
เอา
ว้า
ให้พี่มึงเล่นเถอะไอ้สัส
หรือเราต้องไปหาอีกวะ ไม่ไหวนะเนี่ย ไม่ เฮ้ยหรือหรือประตูไอ้ตรงที่มันมีอิฐมันจะเปิดหรือเปล่า
ไหนประตูไหน
เนี่ยประตูเนี้ย เนี่ยประตูเนี้ยเรายังไม่เข้าเลย
ก็เข้าไปดิเบส
ก็เวฟมันไม่ยอมเข้าอ่ะ
ก็มันกระสุนของมึงปะล่ะ
ห้องนี้เข้าแล้วห้องนี้เข้าไปแล้ว
มึงดูดิกระสุนยังอยู่อยู่เลย
น่าจะไม่ใช่แหละ
นี่กูหนุนหลังพวกมึงอยู่เนี่ย
โอเคตัดตัดคลิปไปแล้วกัน อ้าวสำหรับวันนี้ part แรกลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าไอ้ไอ้รหัสเฮียเนี่ยเปิดไม่ได้สักทีนะ โอเค
แล้วมันเออ
เดี๋ยวรอดู part สองได้เลยนะครับสวัสดี
หนึ่งส่วนสอง part หนึ่งส่วนสองของ map ผีนะเฟิร์สเทเลอร์
ครับ สวัสดีครับ บาย